อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกเสียงแจ้วแจ้วแว่วมาอีกแล้วจ้า วันนี้ลุงแดงปวดฟันนิดหน่อยพี่น้อง อยากกิน
ไม่มาป่องกลุ่มเลย
ต้มมีมาม่าฮ้อนๆเนาะอากาศก็หนาวเย็นวันนี้ก็ลมแรงเหมือนกันจ้าลุงแดงก็ไม่อยากกินอะไรที่มันเคี้ยวยาก อยากกินต้มมี่อาศัยเลียเลือดเอาพี่น้อง ก็ได้ไก่ตอนหนึ่งมาใส่ให้เพิ่นเป็นพี่น้องก็เปื่อยแล้วล่ะ อ่ะ มากินกับลุงแดง เอามาทำเสร็จใหม่ๆ ร้อนๆ ควันขโมงโฉงเฉงเลยพี่น้อง เนี่ยลุงแดงก็กินแล้วจ้า กินคำใหญ่ๆไปเพิ่นอาศัยว่า
ฮ้อน
ไก่ก็เปื่อยแน่แล้วเด้อพี่น้อง อาศัยว่าเลียๆเลียๆเลือดเอาเนาะ อืม เจ็บแข้วเจ็บฟัน ปวดฟันจ้า อ่ะ มากินกับลุงแดงกัน ไหนลองดูสิ นี่คำใหญ่ๆไปเลยจ้า ซดน้ำพร้อมพี่น้อง ซดน้ำกับต้นหอมบ่มีหยังหลายมื้อนี้อาหารแบบง่ายๆจริงๆจ้า แต่ว่าต้มมะหมี่มาม่าก็ให้มันโดนจักหน่อยเนาะ เส้นมันจะได้นิ่มๆไม่แข็งมากนะจ้าเนาะ นี่แหละจ้า ถูกใจลุงแดงคัก อืม กินซดน้ำก่อนมันร้อนอยู่พี่น้อง อ่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเส้น อ่ะ เป่าจักหน่อยพี่น้อง เส้นคำใหญ่เบ้อเร่อเหมือนเดิม สไตล์ลุงแดงจ้ะ อาศัยเลียๆเอาพี่น้อง เอาลองเบิ่งดูล่ะ เว้าแล้วก็ซูดเข้าไปพี่น้อง อู้ย พู้นน่ะพี่น้องคำบักใหญ่หนึ่ง ซูดซูดเข้าไป ยำจั่งใดทันนี่สงสัยสิเลิศเลยบ่จักล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า มาทานต้มมาม่ากับลุงแดงในวันอากาศหนาวๆจ้า อาหารก็มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ลุงแดงบ่อยากกิน กินยากกินบ่ได้ว่าซั่น ปวดแข้วพี่น้อง อ้าว มื้อนี้ก็เลียๆเลือดไปก่อนจ้า